บ่าย 3ไม่มีเรียนค่ะเรียนจบอ๋อบ่าย 3มาเป็นการเช็คระบบค่ะ ให้นักเรียนเข้าโรงเรียนค่ะ วันนี้เป็นโฮมรูมนะคะของวันที่19นะคะ19มกราคม2565ค่ะ แจ้งก่อนนะคะเพื่อจะได้มีการเตรียมตัวนะคะวันที่24มกราคม65คือวันจันทร์หน้านี้นะคะคือเปิดเรียนค่ะนักเรียน เปิดเรียนนะคะเดี๋ยวในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือให้นักเรียนอะ ตรวจน้ำลายก็คือตรวจโควิดจากชุดอุปกรณ์ ที่ครูได้แจกไปนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมา เดี๋ยวครูจะทำอัลบั้มไว้นะคะถ่ายรูป คือนักเรียนทำเป็นไหมว่า พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปในนั้นอะพิมพ์ชื่อมันมีโปรแกรมที่แบบว่าเติมคำอะนักเรียน ทำได้ไหมคะทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ถ้าใครทำได้ก็ทำถ้าใครทำไม่ได้นะให้ถ่ายรูปนะกับหน้าตัวเองขึ้นมา กับตัวตัวเองอะขึ้นมาเดี๋ยวครูจะทำอัลบั้มไว้ให้นะคะเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าให้ตรวจวันไหนนะคะ วันนี้นะคะจะบอกนะคะว่าเปิดเรียนวันที่24คือวันจันทร์หน้านะคะ การเรียนรูปแบบการเรียนจะเป็นอย่างนี้นะคะคือจะแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B ห้องเราเนี่ยจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็คือเรียนออนไลน์ตลอดเลย จนถึงสิ้นเดือนมกราถึงจะมีการสอบถามใหม่ว่า คนที่เรียนออนไลน์แจ้งไว้5คนนั้นน่ะอยากจะมาเรียนที่โรงเรียนน่ะไหมนะคะ5คนของเรานะคะมีชยธร โสพลวิทย์ฉัตรยานนท์เบญญาภาแล้วก็วรรณพรนะคะที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน ทีนี้ว่าทางโรงเรียนอ่ะเหมือนกับว่าจะเซต ไลฟ์สดไว้เลยค่ะเซตกล้องไว้ทุกห้องเลยค่ะนักเรียนโดยครูอ่ะ เขาก็จะสอนสมมติครูสอนสังคมห้อง5เสร็จครูก็เหน็บใบห้อง5ใช่ไหมพอสอนเสร็จปุ๊บก็เอาไมค์ออก แล้วครูก็มาเหน็บใบห้อง8อย่างเงี้ยเหน็บต่อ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 กันเลยค่ะรูปแบบการเรียนเป็นอย่างนี้นะคะ อาทิตย์แรกจะเป็นกลุ่ม A เรียนทั้งอาทิตย์เลย กลุ่ม B ก็ได้เรียนค่ะนักเรียนแต่เรียนอยู่ที่บ้าน จะเรียนไปพร้อมกลุ่ม A เลยค่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็จะสอนรอบเดียวจากที่เมื่อก่อนแบ่งกลุ่ม A กลุ่ม B ก็คือ กลุ่ม A ก็มาเรียนกลุ่ม B ก็มาเรียนอีกวันหนึ่งครูก็จะสอน2รอบ แต่ รูปแบบการเรียนงวดนี้คือกลุ่ม A มาเรียนที่โรงเรียน ทั้งอาทิตย์เลย กลุ่ม B ก็จะเรียนอยู่ที่บ้านพร้อมกับกลุ่ม A พออาทิตย์ที่2กลุ่ม B มาเรียนที่โรงเรียน กลุ่ม A ก็จะเรียนอยู่ที่บ้าน เรียนกับพร้อมกับกลุ่ม B นะคะส่วน5คนเนี่ยที่แจ้งว่าไม่ยินยอมให้มาเรียนเนี่ยอันนี้ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรขึ้นอยู่กับความยินยอมของผู้ปกครองนะคะ กลุ่มครูเรียกว่ากลุ่ม C ค่ะกลุ่ม C 5คนเนี่ยคือเรียนออนไลน์ตลอดเลยค่ะ เรียนออนไลน์ตลอดจนถึงสิ้นเดือนมกรา จะไม่ได้มาโรงเรียน นอกจากว่า ครูจะสำรวจใหม่ว่าจะเปลี่ยนใจไหม จะเปลี่ยนใจไหมหรือว่าคนที่มาเรียนที่โรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยแจ้งยินยอมให้มาเรียนจะเปลี่ยนใจไหมว่าจะไปเรียนที่บ้านตลอดจนกว่าจะสิ้นปีการศึกษา เดี๋ยวครูจะสำรวจอีกทีหนึ่งนะคะ วันจันทร์เนี่ยตารางสอนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนของเดิมที่เราเคยเรียนที่บ้านเดี๋ยวครูค่อยส่งอีกทีหนึ่ง วันจันทร์ใส่ชุดพละ ใส่ชุดพละ วันอังคารเนี่ยใส่ชุดผ้าไทยที่เป็นตัวการ์ตูนสีฟ้า จำได้ไหมคะ จำได้ไหม ถ้าสมมุติว่าใครใส่ไม่ได้ให้ใส่ชุดนักเรียนมา ไม่ต้องซื้อใหม่เผื่อบางคนต้องมีค่าใช้จ่าย ที่มันจำเป็นมากกว่านี้ ให้ใส่ชุดนักเรียนมาแทนเสื้อชุดไทยลายการ์ตูน เสร็จปุ๊บ วันพฤหัส ใส่ชุดลูกเสือยุวะ ใส่ไม่ได้ยังไงใส่ชุดนักเรียนมา เข้าใจไหมคะ ใส่ไม่ได้ยังไงให้ยืนพื้นด้วยชุดนักเรียนค่ะ ชุดพละวันจันทร์วันเดียวชุดพละใส่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนใส่ไม่ได้ก็ต้องไปหาซื้อแล้วค่ะ เข้าใจไหม เป็นอย่างนี้นะวันจันทร์เปิดเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานอะไรที่จะส่ง งานอะไรที่จะส่ง ให้เอามาส่งวันจันทร์ชิ้นงาน ให้เดี๋ยวครูจะให้ไปส่งตามที่ครูจะจำวิชาส่งเอสอนเลยค่ะ เดี๋ยววันจันทร์ครูจะมีใบเช็คงานแจกให้แต่ละคน สมุดบันทึกการอ่านสมุดบันทึกความดีทำด้วยค่ะแล้วก็มาส่งวันจันทร์ค่ะในกลุ่ม A นะคะกลุ่ม A นะคะกลุ่ม B ก็ต้องฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวครูแจ้งนะคะ เขาให้สำรวจ ว่าใครมีพี่น้องที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกับนักเรียน ต่างห้องต่างชั้นเป็นพี่น้องที่แบบว่า พ่อแม่ต้องมาส่งเดียวสองคนอย่างเงี้ยก็ให้มาส่ง วันเดียวกันเลยอยู่กลุ่มเดียวกันอันนี้ที่เคยสำรวจเอาไว้นะคะมีชวพลมีน้องหนึ่งคนใช่ไหมคะ ชวพล ชวพลลูก
ครับ
มีน้องหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวจะจัดให้มาเรียนกลุ่ม A นะคะนันทิพัฒน์มีน้องหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ครับ
นันทิพัฒน์
ใช่ครับ
โอเค ธนวิน ธนวินไม่ได้เข้ามีน้องหนึ่งคนนะคะพวกมีพี่น้องอยู่ในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยจะจัดให้อยู่กลุ่ม A เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งของเรามันจะเรียนได้ประมาณกลุ่ม A เนี่ย20 ถึง 21 คนเพราะเรามาเรียน41คนค่ะ วันหนึ่งก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่20อีกกลุ่มหนึ่ง21นะคะ ธีรพัฒน์เข้าไหมคะ ดูชื่อก่อน ธีรพัฒน์ ไม่เข้านะคะไม่เข้านะคะมีน้องหนึ่งคนสันหเสริม สันหเสริม สันหเสริมไม่ได้เข้าค่ะมีน้องหนึ่งคนนะคะนนประวิทย์ นนประวิทย์
ครับ ครับ
มีน้องหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะอรวรรณ อรวรรณ อรวรรณอรวรรณไม่ได้เข้านะคะ กัญญาณัทค่ะกัญญาณัท
ค่ะ ค่ะ
มีน้องหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะพิชยการค่ะ พิชยการ ไม่ได้เข้านะคะ กันนัชชาค่ะ
ค่ะ
กันนัชชามีน้องหนึ่งคนนะคะ
พี่ค่ะ
อ๋อนี่ให้มีพี่ ต่อไปปุญญนุช ปุญญนุช ปุญญนุชมีไหมคะ ปุญญนุชมีน้องหนึ่งคนนะคะ มีใครที่มีพี่น้อง ที่ไม่ได้เอ่ยขึ้นมาจากนี้ไหมคะ มีไหมคะ นั่นเป็นไปตามนี้นะคะเป็นไปตามนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าใครที่มีพี่น้องนะคะถ้าใครที่ มีพี่น้องที่นอกเหนือจากที่ครูเรียกที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะให้แจ้งครูด้วยให้แจ้งครูด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปโฮมรูมอันนี้ครูก็จะ ไอ้นี่ลงในไลน์นะคะให้ผู้ปกครองได้ฟังนะคะ วันนี้มีคนมาโฮมรูมมีนวพลมีนนท์ประวิทย์ มีทิพยานนท์ มีชนิดาชนิดาอยู่ไหม ชนิดา ชนิดา
ค่ะ
ชนิดาลูกต้องอยู่นะ เงียบชอบเงียบวิชาอื่นก็เป็นอย่างเงี้ยเงียบ ต่อไปค่ะรัฐศิลป์ รัฐศิลป์อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
รัฐศิลป์ รัฐศิลป์ไม่เห็นค่อยเข้าเรียนเลยลูก รัฐศิลป์ เดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวครูแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะว่าใครจะอยู่กลุ่ม A กลุ่ม B นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ติดตามไลน์หน่อยนะคะถึงแม้ผู้ปกครองเขาจะไม่มีเวลาติดตามเราก็ติดตามนะคะเพราะเราอ่ะอยู่ในห้องเรียนทุกคนค่ะ ปัญญพลมีอะไรคะ บัญญพล ยกมือมีอะไรลูก จิตติพัฒน์อยู่ไหม
อยู่ครับ
ธราดลอยู่ไหม
อยู่ครับ
รัฐศิลป์นี่รีบไปไหนเนี่ยรัฐศิลป์เนี่ย คนเรานี่พอมันอยู่ในห้องนี่ก็อีกคนหนึ่งนะพออยู่ที่บ้านก็อีกคนนะนักเรียนมันจะมีความดื้อที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคนค่ะ ภัทรธิดาอยู่ไหม
ค่ะ
รู้เรื่อง พวกผู้หญิงเนี่ยจะดีหน่อยนะผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะบางคนนะที่ดีเนี่ย โอเคปวริษาอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ธนกร
อยู่ครับ
โอเคบัญญพล บัญญพล บัญญพล เมื่อกี้
ครูคะบัญญพลอยู่ค่ะพอดีโทรศัพท์อยู่ข้างนอกค่ะ
มีอะไรคะแม่
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นยกมือค่ะแม่
อ๋อ เปล่าค่ะพอดีบัญญพลกดเอาไว้ค่ะเขาก็เลยเอามาให้หนูดู
อ๋อค่ะเดี๋ยวถ้าโฮมรูมอันเนี้ยเดี๋ยวครูลงไปในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะแจ้งไปเมื่อกี้นี้แล้ว
ค่ะได้ค่ะครู
เดี๋ยวถ้าเผื่อ ครูไม่ได้แจ้งอะไรก็สอบถามมาเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคนักเรียนวันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวเรียนนะคะเตรียมตัวเรียนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนักเรียน